และเรามาติดตามกันค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่คุณแสตมป์ อภิวัชร์นะคะได้มีประเด็นดราม่าร้อนกันไปค่ะก็มีหลายคนที่ติดตามกันอยู่นะคะแล้วก็รวมถึงวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของตัวเลขค่ะกับธุรกิจดนตรีของคุณแสตมป์ อภิวัชร์นะคะที่ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะได้มีการโกยรายได้ไปถึง ยี่สิบสอง ล้านบาทด้วยกันแล้วก็เป็นกำไรถึง แปด ล้านบาทด้วยกันค่ะสำหรับในวันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทางด้านของธุรกิจผลิตดนตรีและจำหน่ายลิขสิทธิ์เพลงของคุณแสตมป์ อภิวัชร์ค่ะก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณแสตมป์ออกมายอมรับนะคะว่าขณะนี้งานต่างๆค่ะที่ถูก plan เอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถูก cancel เลยล่ะค่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับผู้จัดนะคะในหลากหลายงานเนี่ยมีการยกเลิกงานตนเองด้วยแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่านะคะผู้จัดเนี่ยน่าจะเล็งเห็นค่ะว่ากระแสความนิยมของคุณแสตมป์ อภิวัชร์เนี่ยน่าจะทำให้จ้างไปก็ไม่มีคนมาชมหรือเปล่านะคะในข้อนี้ทีนี้ค่ะก็ถือว่าคุณแสตมป์นะคะยังพูดถึงอีกว่ายังไม่รู้เลยค่ะว่าอนาคตในวงการเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะจากเหตุการณ์ในข้อนี้นะคะแล้วก็รวมถึงนะคะเขาก็อยากจะ move on จากเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าถ้ามองถึงในมุมของธุรกิจนะคะคุณแสตมป์ อภิวัชร์เนี่ยเป็นกรรมการแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่ดำเนินการด้านธุรกิจเพลงค่ะอย่างน้อยหนึ่งแห่งด้วยกันนะคะโดยการแจ้งงบการเงินล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมีรายได้ถึง ยี่สิบสอง ล้านบาทด้วยกันและเป็นกำไรกว่า แปด ล้านบาทด้วยกันค่ะจากข้อมูลนะคะข้อมูลนี้ค่ะมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็พบว่าคุณแสตมป์ อภิวัชร์เนี่ยเป็นทั้งกรรมการแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นค่ะของบริษัท เอช พี เอ็ม พี จำกัดนะคะซึ่งมีการจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะซึ่งทุนปัจจุบันนะคะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านด้วยกันนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะจะมีวัตถุประสงค์ค่ะก็คือการจำหน่ายลิขสิทธิ์เพลงค่ะแล้วก็รวมถึงผลิตดนตรีประกอบสื่อโฆษณาให้คำปรึกษาด้านการแสดงและการร้องเพลงค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังรวมถึงธุรกิจรายการที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะซึ่งปรากฏรายชื่อนะคะที่เป็นกรรมการสองรายด้วยกันค่ะคุณผู้ชมก็คือคนแรกนะคะคุณนิวภรรยาของคุณแสตมป์เนี่ยแหละค่ะในนามของนางสาวจีริสุดาศรีวัฒน์ค่ะและนายอภิวัฒน์เอื้อถาวรสุขนะคะหรือว่าคุณแสตมป์ค่ะโดยปรากฏผู้ถือหุ้นค่ะจำนวนสามรายด้วยกันนะคะโดยคุณนิวภรรยาของคุณแสตมป์เนี่ยถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะเป็นหุ้นใหญ่ค่ะแล้วก็รวมถึงคุณแสตมป์เองค่ะที่มีการถือหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีบุคคลภายนอกค่ะที่ถือหุ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะโดยงบการเงินล่าสุดนะคะในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ปรากฏค่ะ เป็นสินทรัพย์รวมนะคะถึง ห้าสิบเก้า ล้านบาทด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมถึงมีรายได้รวมนะคะ อย่างที่ได้แจ้งกันไปก็คือ ยี่สิบสอง ล้านบาทด้วยกัน เป็นกำไรถึง แปด ล้านค่ะ แหมต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ อย่างที่คุณสแตมบอกไว้นะคะ ว่าในปี หกแปด ก็คือปีนี้เนี่ยถูกแคนเซิลงานกันไปหมดละ ทีนี้อนาคตทิศทางจะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องติดตามค่ะคุณผู้ชม